วันนี้ผมมีเรื่องอยากจะ รบกวนท่านสักนิดหนึ่ง อยากจะให้ท่านเนี่ย ช่วยดูแลเรื่อง การประมูลของทางบริษัทเราสักนิดหนึ่งนะครับท่าน พิจารณาให้ กับทางบริษัทเรา
คุณมั่นใจได้แค่ไหนว่า พวกเราจะปลอดภัย
ไม่ต้องไปกังวลนะฮะเรื่องนี้ ไม่มีใครรู้อย่างแน่นอนครับ แต่ว่า
นี่พี่ ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไปเถอะผมขอแหละ
นะฮะเรื่องนี้ ไม่มีใครรู้อย่างแน่นอนนะครับ
นี่พี่คิดดูนะถ้าเขาเป็นมาเฟียใหญ่คุมที่นี่ เราจะซวยกันหมดทั้งร้านนะเว้ย ใจปะ เอาเฮ้ย นึกว่าจะคอยตามกัน โอ้ย
นี่พวกพี่กำลังทำอะไรครับ นี่พวกพี่กำลังติดสินบนยัดเงินใต้โต๊ะกันอยู่ใช่ไหมครับ
อย่ากล่าวหากันนะฮะ
ผมมีหลักฐานครับ
ไม่ใช่น้องอันนี้มันคุยเรื่องงานกันใช่ไหมท่าน
คือผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยว
เอ้าท่าน
การติดสินบนเป็นการทุจริตอย่างหนึ่ง ต้องไม่เฉยต่อการกระทำทุจริตครับ ไม่ทำ ไม่ทน ไม่เฉย